พาเพิ่นมาเอาปลาเด็กนะปลาเด็กกันทางในดงแม่ตุ้ยพี่น้องเลยเนาะทางอ่า
ฝากมาแต่พุ่นบ่
แม่เฒ่าโดยแม่เฒ่าเอาซิดเพิ่นฝากมาแต่ปักเซ
เป็นสิผ้า
มาแล้วว่าคนส่งว่าปลาเด็กเตะ กระปุกปลาเด็กแตกเน่า <laughs> เน่าทั่วคนส่งเลย ของฝากจากปากเซนี่ ทำทำเอาวุ่นวายทั่วขนส่ง
พัดมานะ
มาแล้วอู้น้องนั่งน้องไปดูมานั่งน้องไป นั่งน้องไป
ไม่ให้จอด
ฮะเอิญปลาดุงกินข้าวน้ำเนี่ย
วัดแมว
มาเด้อปลาดุงวัดแมว
วัดแมววัด
กระพัดแมววัด
วัดแมววัด
ที่แม่แน่วัดเลยนี่
วัดแมววัดวัดแมววัดวัด
สุกี้สุกี้ฝั่งลาวสิคือกันกับฝั่งไทยบ่พี่น้อง
วัด
มีใส่ผักกาดน้ำสุกี้
อืม ไป
<laughs>
ไปแก้วตั้ง
สบายดี พี่น้อง
เอ้ย
มาเด้อกินข้าวเช้านำกันเนาะเป็นสุ
นะครับ
เฮ้ย
กี้
ไปแก้วตั้ง
ก๋วยเตี๋ยว
โอ้ยเมื่อย <laughs> เมื่อยเด้
มันบ่แม่นก๋วยเตี๋ยว มันเป็นชุกี้ชุกี้ทะเลหรือว่าชุกี้แม่วัด
ก๋วยเตี๋ยวจ้ะ
ก๋วยเตี๋ยว กินไว้ฝนจะตกแฮมหอนี่
พอ พอจนมาอยากเลยก๋วยเตี๋ยว
อืม เมื่อน้ำเด
ตอนน้องมากินกับด้วยมุนนั่งนั่งนั่งกินบด
มาถึงไร
ตอนนั้นถิ่มเจ้าไว้อยู่อันโรงพยาบาลเลย
เออมากินที่นี่บ่
เออกินที่นี่แหละ
พอจังจื้อ
อ๋อแต่มื้อนั้นพุ่นน่ะเป็นเดือนชงเดือนแล้วจักบ่ เออแม่นอยู่เพิ่นมากินมื้อนั้นน่ะข้าวผัดเบิดแม่นความแล้ว
แต่แม่อยู่อันนั่นนะลูกแต่แม่ใส่น้ำเกลืออยู่ห้องหมอนะ
ฮะ แต่พาเอ้ยนางมาตรวจท้องกันเด้
เอ้ยสะ
แต่มื้อนั้นพุ่นน่ะแม่ยังจื้อเฉย
มากินอยู่นี่บ่
นั่งตอนเย็บด้วย
เออเอ้ยนางจนเรียบร้อย
ว้าว
เอ้ยนางจนเรียบร้อยอาจารย์ว่า
สองคนมันคุย
ตื่นเต้นตื่นเต้น ดีดกระเด้งกระดองโด เฮ้ยดึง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 
กอดบ่
<laughs> ได้ออกมาข้างนอกได้เต้นดองๆเอ้ยผู้ผู้ อืมใช้ใช้ใช้ขาจ้างอะไรไหนอะไรจ้างยังมองดู ขนาดมันน้อยเราจ้างยังนะ
สบายดีนะ
สบายดี
โอ้ยสบายดีเด้อ
เลยสบายดีป้าลุงพาสองเสบออกมาหาซื้อแนวกิน
เชือกเปียกมาเลย
ทั้ง
กินกันได้ลูก
อ่าพอจันบ่อยู่รถบ่มีกับข้าวกับน้ำพี่น้องเอ้ยเนาะบ่มีคนออกมานอกเด้ ไอ้ตาก็ขี่มอเตอร์ไซค์มากับเมารถป้าลุงเอ้ย
นอนรับสิ
นอนรับเกิบก็เฮีย
ได้เกิด
ใช้เกิบนะเก็บมานำทางอึกกระทึก
เกิด ไม่ใช่ยากได้ครับซื้อใหม่กับเอาเอานี่
<laughs> เชอสบายดีเด้อบ่
ไปดีป้าลูกเลยเหรอ
สิไปใช้ต่อเฮาวันนี้มาหาซื้อของกินหมูพี่น้องเอ้ย อยู่
สบายดี
อยู่ตลาดเนาะอยู่ซีพีบ่ได้เข้าห้องตลาดซ้ำ เพราะว่าเพิ่นมีหมูมีหมาอยู่เต็มเลย <laughs> มีทั้งหมูทั้งหมา ไปเฮาเมื่อว่าวันนี้ซื้อเลย
ใช่ไม่เชื่อนั่น
อันนี้ก็ อาอินพี่น้องเอ้ยฝากเอาปลาเด็กปลาเด็กเน่าอูอู้เมื่อจักผู้ใดฝากมาให้เพิ่น อยู่ขนส่ง
เนาะ
เฮ้ยเนาะ
ตาเปลลูก
ฝนสิตกแล้วพี่น้องเอ้ย ไป ได้หมูเมื่อให้แม่ลูกอ่อนเนาะจักเช็ดหยังให้แม่ลูกอ่อนกินพี่น้องเอ้ยแต่ละมื้อแต่ละดี
เน่าเน่าเน่า
<laughs> คนธรรมดาก็มีแนวกินคนพิเศษก็มีแนวกิน เอ้า เอ้าไปขึ้นรถ พาไป ไปกินยังไปกินไปกินยังได้ออกมาล่ะ
ไปยิงแค่พี่
ฮะ
ยิงแค่พี่
ไปกินซีพี
โอ้ยชีวิต
ซีพีแล้วอันนี้นะ
แม่แล้ว
ไปพี่น้องเลย
แม่เด็กแล้วแล้ว
พา นกน้อย ออกมาถนนใหญ่ก็มือนี้
ตุ๊กง่ายใจ
นี่เด้อ
ทำตัวเองอยู่กัน
อ้าวมาฮอดร้านข้าวแล้วปลาลงเลยเป็นห้านกับข้าวตามสั่งเนาะตาดำเพิ่นสิกินหยังเด้กินหยังดูล่ะ แม่เราสิสั่งให้ กินหยังจะบอกกินนี่เอาหยังทะเลทะเลนะ
ได้กินของทะเลได้
แม่บอกว่าหน่อยวิทำไม
ย่าลิ้นแล้วโอ้ยงอนแม่อีกเด้พี่น้องเลย
เวลานุ่งไม่นาชุกกี้นานุ่งแมวนาถูกพัด
<laughs> แม่ถาม เออจะเอาหยัง
นาอูเต่าพัด
ถ้าจัดของให้รัฐเมื่อวานบอกข้าวผัดนะ
อ่ะจะคัดจัดของเธอไอ้รัฐวานนี่
บ่เฮ็ดยุ่งซื่อ ยุ่งให้วุ่นวายซื่อ
ก็เอาต่อยัง
โอ้ย
ข้าวยังบอกน้องเนี่ย
อ่ะข้าวผัดไอ้ตาว่าข้าวผัดอ่าพามากินข้าวผัดข้างนอกปลาลงเลย อ่าเจอกอ่ะ
มีบ่วง
ใส่น้ำนะ บ่วงไอ้ทางบ่วงแล้วเนี่ย เอาเสื้อกินยังเสร็จแล้วล่ะแม่ กินยังก็ข้าวผัดแมวปะ แมวยังเอาแมวยัง
เทวัด
แมววัด กินข้าวผัดแมววัดเหรอ
เอ้ย
แมวแมวยังแมววัด กินข้าวผัดแมววัดน้องเชอว่ามีบ่ข้าวผัดแมววัดนี่เนาะไอ้ตากินข้าวผัดทะเลลิ้นว่ากินข้าวผัดแมววัด
ไอ้ตาชอบกินชอบกินเป็นไอ้ตาถ้ากินกับพาอะไรบัด
เออ โอ้ยมีว่าถามเอื้อยดูกินข้าวผัดแมววัดนะ มีว่าข้าวผัดแมววัดสอบถามเอื้อยดู แล้วเสียวจองไล่หัวเพิ่น
เราไม่ใช่
เอาอันว่าเพิ่นเบิ่งคลิปน้ำพ่อจันเด้อันหลวงพ่อเล่านั่นอยู่วัดอยู่วัดได้ยินเสียงแมว ได้ยินเสียงแมวว่าแมวสิแล้วว่าแมวบ่แมวสิแมวกะแล้วว่าแมวหยังแมวแมววัดบ่แมววัดสิได้แล้วก็ฮู้โอ้ยแล้วแล้วตื่นไปเลยเอาตะ
ไปดิ
เบิ่งคลิปเด้หัว
ยาเลย เออยา
เพิ่นก็เบิ่งเนี่ยแมววัดวันนี้นะ ฝนสิตกปะลุงเอ้ยทางน้าแม่ตุ้ยเพิ่นว่าเพิ่นเกี่ยวข้าวจ้างคนไว้หลายซ้ำแต่เบิ่ง
นี่แหละเมื่อคนขอเชิญเราเดินดินเด้อ
สิได้ไปตาก สิได้ไปตากกันคือปลารถแล้วคือห้าปีก่อนน่ะเนาะ
อ่ะ เมื่อคนขอช่วยน้องวินเด้อเอาน้องวินมาดิ่นเด้อ
เอาน้องวินมาดิ่นอยู่เพื่อนเนาะมาขายของเนาะ พาเพิ่นมาเอาประเด็กนะประเด็กกันทางในดงแม่ตุ้ยพี่น้องเลยเนาะทางอ่า
ฝากมาแต่พุ่นบ่
แม่เฒ่าโดยแม่เฒ่าเอาซิดเพิ่นฝากมาแต่ปักเซ
เป็นสิผ่าน
มาแล้วว่าคนส่งว่าประเด็กเตะ กระปุกประเด็กแตกเน่า <laughs> เน่าทั่วคนส่งเลย ของฝากจากปากเซนี่ ทำทำมาวุ่นวายทั่วขนส่ง
นี่มันชื่
นาดิน โอ้ยจักฉีกให้อาอีน้องมาเอาเองเนาะดินเนาะ
เด็กเป็นโตบ่เนาะ
จักจักโตบ่โตแล้วว่ามีปลาแดกบองกับปลาแดกนั่นแหละแต่เก่านะ
เนาะ
จากปากเซ่ไปแล้วพี่น้องเอ้ยแม่มันใกล้
แต่บองกล้วยหอมหอมแน่
มูน่ะ
ฝนตกห้ามหัวห้ามจักอันนี้บ่เมื่อนี่บ่เนาะมืดมาซ้ำบ่
อืมตายแล้วบาดดินเอ้ยได้ออกมาข้างนอกล่ามเทือกอะ
เริ่มเรา
อย่านอนเด้อเมื่อนี่เด้อ
ว่าไม่อยากกินนี่
ตกแหละ กินบ่ได้แล้ว
ป้าลุงว่ะไอ้ต้านี่ใหญ่มานี่สิรอได้นี่ป่ะนี่สิรอนะป้าลุงอันนี้บ่สิรอนะ
ไอ้ตาคนรอบ่ ไอ้ตาก็เจอไปรอ
อุ้ยอันนี้บ่สิรอ
เอ็งก็บังเนี่ย บังนั้นน่ะ
นั่งลง
ไอ้ต้ากับไอ้เตอร์ไผสิรอ ฮะ
บอกเอ้ยดันเลย
ไผรอ
บ่ดู
บ่ฮู้โอ้ยให้ป้าลุงบ่ถามป้าลุงว่าไอ้ต้ากับไอ้เตอร์ไผรอ
ใครรอลูก
ไอ้เตอร์บ่รอแล้วไอ้เตอร์ไอ้เตอร์อ้วน ไอ้ต้าน่ะหุ่นดี
กินข้าวเด้อกินข้าวผัดให้มันอิ่มเด้อกิน
<laughs> กินข้าวผัดให้มันอิ่มเด้อ
ง่ายเด้อ
มันจะไงใช่ไหมเตอร์วะ ช่างมาไอเตอร์ก็ไปซิมน้ำเด้อไอเตอร์ก็ไปซิมแล้วเลิกโรงเรียนล่ะ มาแล้วมาแล้วกับวัดแม่วัดมาแล้ว
ด้านหน้าตาดีหน้าโตแค่จ้ะ
ดีเด้กับพัดมาน่ะ
มาแล้วอู้น้องนั่งน้องไปดูมานั่งน้องไป
มานั่งมาไป
นั่งน้องไป
ไม่จอด
เฮ้ เอิ้นปลาดุกกินข้าวน้ำเนี่ย
วัดแมว
มาเด้อปลาดุก
วัดแมว
วัดแมววัด
วัดแมว กระพัดแมววัด
วัดแมววัด
แม่แน่วัดเลยนี่
วัดแมววัดวัดแมววัด
เอามากินน้ำน้อง
วัดแมววัด
ไอ้
วัด
หาหนามาดู
พ่อแม่
วัด
หาหนามาดู
วัดแมววัด
ถ่ายรูปแบบประจันเบิ้งหาหนามาดู
เอา
ฮะพี่ได้เห็นบ่
เขาวัด
อ้าวจะป้าไปนั่งก็ดูนะ
เขาวัด
พ่อพ่อนี่มันถือถือกี่คนนะ
เขาวัดเขาแมววัด
นั่งลง นั่งลงเออ
วัดเขาแมววัด
คือน้ำชบมันเลย
ข้าวผัดแมววัด น้ำซุปมันห่อนได้ห่อนห่อนนะป่า
เออปลาลงเนี่ยกว่า
ตาตาเอิ้นปลาลูกนี่ค่ะนายตาน้องเชื่อ
ปลาลงเนี่ยกินข้าว
มากินข้าว
ค่อยๆมันห่อนลูก
มา ไปดูมากินข้าวแมววัด
มากินข้าวแมววัด
สอนน้อง น้องว่าหรือว่าน้องได้บ่
เอากินลูกกินกิน
กินเจ้าดอกเฮียเฮียอะไรมันมาเลย
โอ้ ย
เอาจะตักง่ายดูอีนายเนี่ยเพิ่ง
มันห่อนนะ กินเองว่า
บ่เพิ่นตักง่ายเนี่ย เออเอา พอแล้วนี่
เออมาเช็ดบ่
อืม
มันห่อนนะลูกจะตักได้
ฮึบฮึบ อืม แซ่บบ่แมววัดนะ โอ้วันนี้ได้แมววัดเสียนเป็นวัดเนาะ
เป็นแบบ
เห็นละ แมววัดสิเป็นแล้ว
เดี๋ยวเจ้าเจ้ามันห่อนมันห่อนมาไม่เป่ามาเป่า
ลงมาเลยพี่น้องเอ้ย ฝนตกแล้วบาดเลย
ชิวชิว
กินชิวๆ <laughs> กินชมวิวว่ะชมวิวถนนใหญ่ว่ะ กินชิวๆชมวิวถนนใหญ่ไอ้ตาว่ะ
ปล่อยเด้อ
ไม่ไม่อยาก
เออมันฮักระวังเด้อเด้อ
ระวังเด้อโต๊ะหักทับหอเด้อ กินข้าวผัดชิวๆรถโต๊ะทับแขกนะ
เกาะนี่น่ะ
ป้อนบ่ให้ป้าป้อนบ่
เนี่ย
ป้อนเอง มีไหม
กินได้ไหมลูก
เรียบบ้านเลย
เอาน้ำบ่แม่เอาน้ำให้เด้อ ยังตัวนี้ ยังตัวนี้
เฟอร์บ่น่ะ
อ่าสุกี้ สุกี้สุกี้ฝั่งลาวสิคือกันกับฝั่งไทยบ่พี่น้อง มีใส่ผักกาดนำสุกี้
ไป
สบายดีพี่น้อง
แก้ว
เอ้ย
มาเด้อกินข้าวเช้านำกันเนาะเป็น
เออ
ก๋วยเตี๋ยว
โอ้ยเมื่อย เมื่อยเด้
มันบ่แม่นก๋วยเตี๋ยว มันเป็นชุกี้ ชุกี้ทะเลหรือว่า
ก๋วยเตี๋ยวจ้ะ
ก๋วยเตี๋ยว กินไว้คนที่ตกแฮมหอนี่
ก็จนบ่อยากเลยก๋วยเตี๋ยว
อืม เมื่อน้ำเด สิ พ่อวัวถ่องคือกันด้วยปลาดุก
แบบเดียวกันเลย
บัตเตอร์กินยังใช่บัตเตอร์
บ่ใส่กินน้ำนั่นหลานกินบ่เบิดลูกกินบ่เบิดพอแหละ
อ่าลูกหลานกินบ่เบิดกันเรียบร้อย
บ่ช่วงสิเบิดดอกสองคนกินข้าวจานหนึงก็บ่เบิด
มันก็บ่เอ้ยมันก็บ่ใหญ่เนาะ
เติมน้ำลูกเออ
ตอนน้องจริงแล้ว ตอนน้องมาถึงตำรวจมุนนั่นนั่นนั่น
มาถึงบ่ได้
ตอนนั้นถิ่มเจ้าไว้อยู่กันโรงพยาบาลเลย
เออมากินอยู่นี่บ่พอจังจื้อ
อ๋อแต่มื้อนั้นพุ่นน่ะเป็นเดือนชงเดือนแล้วจังบ่ เออแม่นอยู่เพิ่นมากินมื้อนั้นน่ะข้าวผัดเบิดแม่นความแล้ว
แต่แม่อยู่อันนั่นนะลูกแต่แม่ใส่น้ำเกลืออยู่ห้องหมอนะ
พาเอ้ยนางมาตรวจท้องกันเด้
เอ้ย
แต่มื้อนั้นเพิ่นเอาไว้ให้ชื่อเลย
มากินอยู่นี่บ่
ตอนเย็บด้วย
เออเอ้ยนางจนเรียบร้อย เอ้ยนางจนเรียบร้อยอาจารย์ว่า
สองคนมันคุยกันข่าวกันอยู่ดอก
ตอนตอนมาพี่น้องเลยเนาะขี่รถมาไอ้ต้านอนนะเรียบร้อยแล้วไม่รักเรียบร้อยแล้วไอ้ต้าเรียบร้อยแล้ว ไอ้ต้าเรียบร้อยกลางทางว่ะ
มีตัวได้บ่นอน
ถ้าเราว่าเป็นตัวสั้น เป็นตัวหัว เมื่อไงนะจนเรียบร้อย อาเตอร์เรากินมั้งวะ
กินเด้อเด้อ
กี้ กี้สุกี้ เนี่ย
กินเจียวลูก
ปิ้งหมูแล้วก็หนึ่งผักไข่แม่ปุ๊แม่อ่อนนะบัดนี้พี่น้องเรามีไม่กินแล้ววายเกลือบ่สั่ง
ไม่เกลือ
ตายแล้วมีน้ำนมเลยเนาะ
ไม่ได้กินนะจักสิหานี่แหละ
แต่บอกแม่บัด ครับ
เจียวลูกตัวหักนะ
ไอเตอร์ตาตาไอเตอร์ก็ไปซิมมาลูก ไม่ต้อง
ต้องเอา
เราเป็นยัง
ต้มไข่นะให้กินไปเฮียนเช้านี่
ฮะ
ชอบกินยัง
ปลาหมึกลูก
แม่ ไปกันเลย
ไอ้อาต้าปลาหมึกกุ้งไอ้ต้ากินปลาหมึกกุ้ง กินข้าวลูกกินข้าวแซ่บๆแล้ว แม่ซื้ออย่างบ่อยู่ดีหมาดบ่ เพราะว่าปล่อยว่ามีอยากได้แซ่บห่างจากมันติดรถแต่มีแต่ประเด็กแล้วก็มีน้ำที่อยู่นะ
ทักแล้วชิมเอายัง
แซ่บซักเสือได้
มียังอย่าดื้อลูกเอายังไง กินไหม
มันไม่ได้
กิน
อิ่มแล้วบ่แม่รัดอิ่มแล้วนี่
เข้าใจที่เห็นแหละ
อิ่มแล้วใช่ป่ะกินเบิดซะ
กินแล้วบ่ กินมากินเบิดไป
หืม กินไว้ให้สองคนอ่าจานหนึ่งสามคนกินยังบ่เบิด พี่น้องเอ้ย
กินเท่านี้ตอนตาเท่านี้
เออเท่านี้แหละมันแห้งบ่ใหญ่ยังคืออะไรบ่กินน่ะ
แต้มกันด้วย
มันกัมพูชายักเทื่อน่ะเนาะ
อ้อจีเฟ่และตู้
จะแบบตีแพ้
ตีแพ้ไอเตอร์นะ โอ้ยสะออน ไอเตอร์เฮ็ดศอกเดียวเลยไปเรื่อยๆปิวเรื่อยเนาะเชียว กินกินกิน
เนี่ย กินไหม
เมื่อจำตกไปจากทางพ่อจันเนาะย่าเลย
หนาวเลย
ไม่เอา
มันบ่แซ่บบ่ข้าวผัดแม่วัดเนี่ย ฮะ
แมว แมวแมววัดบัวแซ่บ
แม่วัดบ่แซ่บ กินได้ไหมลูกเอาไปเตอร์ใจจัดการใส่ของลูกของหลานนี่
อ๋อ
โอ้ยเฮียทานเห็นบ่
เออ
แล้วแมวตุ่มหนาแซ่บ
อืมอืม อืมข้าวผัดจานเดียวสามคนกินกับบ่เบิดพี่น้องเอ้ยหลายดิ จ้า
ก็คือเป็นหลายก็คือเป็นกินหน่อยวะ
แม่ถุมหนาแซ่บ
อืม
แมวแมวต่อแซ่หนาแซ่บ
แมวกาแฟแต่แซ่บที่จะไปหากาแฟแล้วบาท กินหลายแท้บ่ กินได้แท้อันนี้ อือโอ้ดูด่าแม่เก่ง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 
นั่นแหละแค่ว่าได้ว่าว่ากินเบิด
กินดอกกินแต่ไงไวๆบ่ค่อยกินข้าวพี่น้องเลยเนาะ
กินไหมกินเบิดเลย
อืม
เขาแมววัดเขาแมววัดกินไม่วัดสง
อืมข้าวแมววัด
แมววัดได้ วัดบับวัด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  วัดวัดวัด
ไปสะเฮาก็เตรียมตัวเมื่อแล้ววันนี้ให้ตาดำกินข้าวแล้วก่อนพี่น้องเอ้ยพา สองเอ้ยน้องไอ้น้องเพิ่นมา อ่ารับของฝากจากปากเซ แล้วก็ พามากินข้าวอยู่ข้างนอกมื้อนี้หาซื้อแนวอยู่แนวกินผักเคยเพิ่นบ่กินผัก เพราะว่าบ่มีแนวกิน พอจันบ่อยู่มีแนวกินตี้เนาะดิเนาะ ไปสาราพี่ลาน้องเลยเด้อพี่น้องเอ้ยพาตาดำเมื่อแล้วฝนสิตกห้ามหัวเด้อ ไปไปลาเลยเด้อลาเลยเด้อสบายดีเด้อสบายดีป้าดุงนะ
โอ้สวัสดี
สบายดีโดยสบายดีสบายดี
สวัสดีนะลูก
สบายด
บ๊ายบีาย อวยพรได้บอกก่อนไป
ทำดี
กับพ่อเนี่ย
อวยพรอวยพร เอาให้น้องเชื่ออวยพรก็ได้น้องเชื่ออวยพรเนี่ย
สนใจสวย
ป้าลุง เอาออกมาจากปากขอให้ป้าลุงอยู่ดีมีแห้ง
ว่าดังเนี่ย
ไม่สุดใจแม่
ความเจ็บ
สบายใจ
ความไข้
สบายใจ
ขอให้อยู่มั่นคนยืนเด้อ
นอนนอนเลย
สาธุ
สาธุ
เออว่าค่อยแท้
<laughs> เออ
บ้าฟังสิเด็บ้าเงียงหูฟังบ่ได้ยิน
เออ เงี่ยงหูฟังจนเมื่อยเนาะ